ต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่รายได้จะต้องมีเท่าไหร่แล้วยังไม่ได้จ่ายภาษีของปี สองพันยี่สิบสาม ธนาคารจะทำยังไงยังไม่ได้มีการฟาวภาษีของปี สองพันยี่สิบสาม จะต้องทำยังไงบ้างที่ต้อง fake เงินเดือนเป็นเท่าไหร่ดี สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะก็ว่าด้วยเรื่องของการทำภาษีของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเพื่อที่จะมากู้ซื้อบ้านในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปีนี้นั่นเอง เพชรนะคะเป็นพนักงานสินเชื่อนะคะหรือว่าเป็นที่ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการกู้ซื้อบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ในอเมริกานะคะเพชรให้คำปรึกษาได้ทั้งคนที่ต้องการจะซื้อบ้านหลังแรกนะคะคนที่ต้องการจะซื้อเป็นบ้านเพื่อ vacation หรือว่าบ้านเพื่อปล่อยเช่านะคะถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรตรงนี้เลยนะคะโอเคว่าด้วยเรื่องของการเตรียมภาษีนะคะหลายๆคนถามกันมาเยอะมากเลยว่าจะต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่รายได้จะต้องมีเท่าไหร่ถึงจะกู้ซื้อได้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเพชรขอแบ่งเป็นประเภทก่อนนะประเภทแรกก็คือคนที่เป็นพนักงานนะคะประเภทที่สองก็คือคนที่เป็นเจ้าของกิจการคนที่เป็นพนักงานเนี่ยพนักงานเพชรหมายความว่าเขาได้รับเงินเป็น ดับเบิลยู ทู ถูกต้องไหมคะเขาได้รับเงินเป็น pay stub หรือที่เขาเรียกว่าสลิปเงินเดือนซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเป็นพนักงานไม่จำเป็นที่จะต้องส่ง tax return มาให้กับ lender หรือว่า loan officer นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของกิจการเอกสารที่เราจะต้องใช้เนี่ยก็คือจะต้องเป็น tax return สองปีย้อนหลังซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะกู้ในตอนนี้เนี่ยแล้วยังไม่ได้จ่ายภาษีของปี สองพันยี่สิบสาม ธนาคารจะทำยังไงใช่ไหมคะธนาคารก็จะใช้ tax return ของปี สองพันยี่สิบสอง กับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แทนคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันพ้นเดือนเมษาไปแล้วเดือน April ที่เขากำหนดว่าทุกคนจะต้องจ่ายภาษีไม่เกินวันที่เท่าไหร่สิบห้าหลังจากนั้นแล้วเรายังไม่ได้มีการฟาวภาษีของปี สองพันยี่สิบสาม จะต้องทำยังไงบ้างเราก็จะต้อง file extension ว่าเรายังไม่ได้จ่าย tax นะขอเลื่อนไปก่อนแล้วเราก็สามารถใช้ไอ้ใบ extension นี้นะควบคู่กับปี สองพันยี่สิบสอง กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เพชรมีโปรแกรมสำหรับคนที่ต้องการที่จะกู้บ้านในอเมริกาโดยใช้ tax return แค่หนึ่งปีเหมือนกันไม่จำเป็นต้องใช้สองปีย้อนหลังอาจจะใช้แค่หนึ่งปีก็มีแบบนั้นด้วยนะคะถ้าสนสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรด้านล่างนี้คนก็จะถามกันตลอดเลยว่าโอเคจะต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะกู้ซื้อบ้านได้ทำวิดีโอไว้หลายตัวมากเลยนะว่าเราจะต้องมีเงินเดือนเท่านี้เท่านี้เท่านั้นแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าโทรมาคุยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคเขาได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเขาควรที่ต้อง fake เงินเดือนเป็นเท่าไหร่ดีอ่าตรงเนี้ยเนาะมันแบบถ้าเราจะพูดเรื่องว่าเราจะต้อง fake เงินเดือนมาแล้วทำให้กู้ซื้อบ้านได้อะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่าเพชรเป็นพนักงานสินเชื่ออะไรเงี้ยเนาะก่อนที่เพชรจะได้เป็นพนักงานสินเชื่อเนี่ยเพชรก็จะต้องมีการสอบ license ใช่ไหมคะแล้วเพชรก็จะต้องมีการหาที่ทำงานอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพชรบอกลูกค้าว่าเท่านี้แหละมันจะโอเคกู้บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับว่าเป็นการทำ fraud แล้วกันที่เล่ามายาวๆทั้งหมดก็คือเพชรไม่แนะนำให้เราทำ fraud เนาะเราควรที่จะดูว่าตัวเองเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่แล้วเราก็ผ่อนบ้านตามกำลังของเราแบบนี้จะดีกว่าคราวนี้ถ้าเกิดว่านักบัญชีถามว่าเออจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเพชรก็แนะนำให้บอกกับนักบัญชีว่าทำแบบ best job แล้วกันซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามีรายจ่ายเยอะเท่ากับว่าเรากำไรน้อยใช่ไหมคะกำไรน้อยมันกำไรมันพอไหมล่ะที่จะผ่อนบ้านถ้าสมมติผ่อนบ้าน ห้าพันหนี้อื่นๆอีก หนึ่งพัน เท่ากับต้องผ่อนหนี้สินเดือนละ หกพัน ถ้าเรามีเงินเดือนละ หกพัน อย่างเงี้ยมันก็จะไม่พอถูกต้องไหมคะเราอาจจะต้องมีเป็น สอง เท่าถึง สาม เท่าเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สึกว่ามัน comfortable อันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกันกับคนที่กำลังจะไปหางานทำเหมือนกัน เหมือนกับว่าตอนนี้เราเป็นพนักงานร้านอาหารหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีหลายคนบอกเพชรมาว่าแบบเออให้ที่ทำงานแบบช่วยเขียนเงินเดือนให้ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเขาช่วยเขียนเงินเดือนให้แล้วเราผ่อนไหวไหมคะ คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถเนาะอาจจะแบบไปหางานดีๆทำหางานดีๆหมายความว่างานที่มันมีเงินเดือนดีกว่าเดิมแล้วกันว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราได้แบบนั้น มันก็จะช่วยเราสามารถผ่อนได้จริงๆ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องไป fake อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่ได้เป็นคนที่มีกำลังผ่อนที่แท้จริง เราไม่ได้เป็นคนที่มีกำลังผ่อนที่แท้จริง แล้วมันก็จะมาหนักกับเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรแบบนั้นอ่ะก็คือไม่แนะนำสำหรับคนที่เป็นพนักงานอยู่ในตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้มีกำลังเท่าไหร่ก็คือใช้รายได้เราจริงๆนั่นแหละจากเป็น ดับเบิลยู ทู แล้วก็มาลองสมัคร Pre-approval ดูว่าถ้าเรารายได้เท่านี้เงินดาวน์ที่เราเก็บมาทั้งหมดนี้เท่านี้เราจะกู้ได้เท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ว่าโอเคเราจะไป fake เงินขึ้นมาเพื่อที่ว่าเราจะได้กู้บ้านผ่านนะคะ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็คืออาจจะต้องบอกนักบัญชีเขาไปแหละว่าทำให้ดีที่สุดแล้วกัน แล้วก็ไอในเรื่องของรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่รายจ่ายจริงๆ ก็ไม่ต้องไปแบบครีเอทีฟมากนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องจ่าย tax เพื่อที่ว่าเราจะได้โชว์รายได้ได้ใช่ไหมคะว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ และสุดท้ายเนี่ย lender แบบเพชรก็จะได้เอารายได้ตรงนั้นนะคะมา qualify ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ afford บ้านได้ไหวประมาณเท่าไหร่ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะก็จะช่วยได้บ้างสำหรับคนที่จะซื้อบ้านในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ แล้วก็เพชรก็เป็นกำลังใจให้คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยมีบ้านมีรกราก มีแหล่งที่จะมาลงทุนเนาะในอเมริกา แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสนใจอยากให้เพชรพูดถึงเรื่องไหนสามารถโทรมาคุยกันได้ตลอดค่ะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ